ด้วย
And next, I would like to invite everyone, Mister Philip Colbert on the stage.
เรียนเชิญเลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณชัชวานแสงปรีดีกร ผู้อำนวยการฝ่ายสายงาน Credit Products Business Division ธนาคารกสิกรไทย
และขอเรียนเชิญคุณนิชีศรีแพรค่ะ รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับผม และถัดมานะครับ ขอเรียนเชิญคุณเอลล่าหยวน JOOX Regional Manager จาก JOOX Music นะครับ
และขอเรียนเชิญคุณทันพิชาตั้งจิตเจริญค่ะ Head of Media Solution Tencent
เอาละครับ ตอนนี้ท่านผู้บริหารของเราก็พร้อมกันด้านบนเวทีกันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะมีปืนฉีดน้ำอยู่นะครับ แน่นอนนี่คืออีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญเลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงของเทศกาล
นะฮะ
Songkran จะต้องมีอุปกรณ์นี้นะจ๊ะ
แน่นอน Songkran Festival นะฮะทุกคนจะต้องมีแล้วก็นี่แหละมาร่วมสนุกกันได้เลย มาเติมความสดชื่น มาฉีดน้ำมามีความสุขไปด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
ที่ Siam Paragon ของเราในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ทางสื่อมวลชนนะฮะได้เก็บภาพนะฮะสำหรับทางคณะผู้บริหารครับแล้วก็รวมไปถึงกับเหล่าศิลปินดาราที่มาร่วมในพิธีเปิดงานวันนี้อย่างเป็นทางการกันก่อนเลยนะครับ Five
Five,
four
four,
three two
two, one.
one Yeah!
Let's celebrate Songkran Festival together at Siam Paragon Ultrasonic Water Festival twenty twenty-four.
ว้าว เย้
The Lobster Wonderland by Philip Colbert.
โอ้โห โอ้โห ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
สุดยอดมากๆ It's awesome.
เรียนแล้วครับ มากันได้เลยนะครับตลอด แปด วันเต็มๆนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบหก เมษายนนะครับผมมาริโอบอกว่าน้ำไม่พอขอเติมน้ำหน่อยได้ไหม นะครับโอ้เมื่อสักครู่ฉีดกันสนุกสนานมากๆนะครับเอาล่ะดังนั้นตอนนี้ครับกับ
น่ารัก
Siam Paragon Ultrasonic Water Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Songkran Lobster Wonderland by Philip Colbert เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อยู่กันไปยาวๆนะคะ จนถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Alright, everyone, let's look at the middle of the camera together.
นะครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมและต้องขอขอบคุณนะครับคุณมยุรีชัยพงศ์ประสิทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่สายองค์กรสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะครับรวมถึงขอขอบคุณท่านคณะผู้บริหารสยามศูนย์การค้า Siam Paragon ทุกๆท่านนะครับ
And thank you very much, Mister Philip Colbert.
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณชัชวาลแสงปรีดีกรครับผู้อำนวยการฝ่ายสายงาน Credit Products Business Division ธนาคารกสิกรไทย
ขอขอบคุณคุณนิธิศรีแพรค่ะ รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศ
แบบอย่างยิ่งใหญ่เลย
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วโอเองเป็นคนที่ชอบแบบ pop art อยู่แล้วฮะแล้วพอเจองานของ
อ่า
Philip Colbert ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากครับลานพาร์คพารากอนเรากลายเป็นขนาดนี้ครับ
อื้อหือ เนาะเนาะ จริง
จริง
ใช่ฮะ
มันแบบเนรมิตนะฮะพาร์คพารากอนของเรานะครับให้การเหมือนกับเป็น installation art
ใช่ฮะ
ที่แบบคุณต้องมาถ่ายรูปอะบอกเลย
โอ้โหพลาดไม่ได้ครับเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ต้องมาถ่ายรูปมาร่วมสนุกกันในช่วง
พลาดไม่ได้ ครับผม
Songkran เลยครับ
อืมนะฮะ
นี่ และอยากจะถามจังเลยค่ะสำหรับช่วง Songkran ปกติแล้ว พี่โอทำกิจกรรมอะไรช่วง Songkran
เอ อ
ก็ผมเป็นคนชอบออกไปเล่นน้ำฮะ
อ่
ครับผม
ก็ก็จะพยายามหาวันหรือว่าหาคิวว่างกับเพื่อนๆ
า
แล้วก็ออกไปเล่นน้ำด้วยกันครับ
อ่าฮะ นอนนอนนอนนี่ดีเลยปีนี้ก็ชวนเพื่อนๆมา
ค่ะ
ครับ
เล่นน้ำที่นี่ได้
ที่ Parc Paragon ฮะ
ใช่ถูกต้อง
ต้องมาฮะก็อยากเชิญชวนด้วยใครที่แบบสนใจหรือชอบงาน pop art นะครับพลาดไม่ได้เลยครับ
อืม
Songkran นี้ฮะ
ครับผมแต่แน่นอนครับว่าการเล่นน้ำเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ฮะ
นะครับอยากให้โอเชิญชวนนิดนึงเล่นน้ำหรือว่าเล่น Songkran ยังไงให้แบบปลอดภัยครับ
จ้ะก็เล่นน้ำก็อยากให้ปลอดภัยนะครับ อยากให้แบบมีแบบเรียกว่ารู้กาลเทศะด้วยไม่เล่นแรงเกินไป
อ่าฮะ
เพราะบางทีถ้าเราเล่นแรงอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้มีเรื่องได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็อยากให้เล่นแบบพอเหมาะพอควรไม่รุนแรงเกินไปนะจ๊ะ
อืม
เออสุดท้ายเนื่องในโอกาส Songkran
นี่ ชอบแป๊บนึงนะชอบการส่งสายตานะจ๊ะเอ
บอก
<laughs>
อ
เถอะน้องเขาไม่เชื่อ
นะจ๊ะ
ครับผม
ไปหวานๆหน่อยจ้ะ
<laughs> ชอบการส่งสายตาตรงนี้นะฮะน่ารักมากนะครับ
สุดท้ายค่ะสุดท้ายเนื่องในโอกาส Songkran ค่ะพี่โอค่ะอยากจะให้พี่โออวยพรสักหน่อยค่ะสำหรับเทศกาล Songkran ถือได้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ
อือหือ ครับผม
ครับก็สำหรับวันปีใหม่ไทยวัน Songkran นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้เอ่อทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับ ในปีใหม่ไทยนี้ แล้วก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างสนุกปลอดภัยทุกคนเลยครับ
นี่ขอเสียงปรบมือด้วยนะคร
ว้าว
ขอบคุณจ้า
ับเอาภาพยนตร์เรื่องนี้
คิดถึงคิดถึง
น่ารักมากนี่ไงแล้วอยู่ Siam Paragon ด้วย
จำได้มีซีนที่
ใช่จ้ะ
ใช่
พารากอนด้วยนะจ๊ะ
นอนนอนนอนนอ
ใช่จ้ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวอัปเดตหน่อยดีกว่ามีผลงานอะไรให้แบบติดตามบ้างฮะหลังจากนี้
ตอนนี้เหรอครับก็จะมีผลงานทางช่องสามครับ ก็มีละครเรื่องใหม่กับกับเอ่อแต้วณฐพรนะครับก็
อือหือ ครับผม
อืม
ชื่อเรื่องว่าในวันที่ฝนพรังพรายชื่อยาวนิดนึงจ้ะ
อ๋อกำลังจะได้ชมแล้วหรือยังไง
ครับ กำลังจะได้ชมแล้วครับ ถ่ายเสร็จไปแล้วเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ ครับผมแต่ยังไม่สามารถระบุวันได้เนาะ
ยังระบุวันไม่ได้จ้ะ
ยังระบุวันไม่ได้นะจ๊ะ
แต่ติดตามกันนะจ๊ะ
เออ
จ้ะแต่ระบุนางเอกไปแล้วว่าถ่ายเสร็จแล้วจ้ะ
จ้า เออแต่ระบุนางเอกแล้วนะจ๊ะ
จ้ะแล้วก็พระเอกมาริโอจ้ะ
เออแล้วพระเอกก็ระบุเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน
ใช่จ้ะ
เออ
นะฮะรอติดตามกันนะจ๊ะทุกคน
โอเค
จ้า
เออ <laughs> นี่มันคุยกับพ่อกำนันเหมือนกันนะ
จ้า เออน่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารักมากน่ารักมากนะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเราครับมาริโอ้เมาเร่อ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ จ๊ะ
First special guest Mario Maurer.
เย้